สำหรับราคาทองในปัจจุบันมอนการปรับราคาขึ้นลงทุกวัน จนราคาเกือบแตะ สามหมื่น แล้ว ซึ่งในวันที่ หก มิถุนายน หกสาม ที่ผ่านมาราคาทองร่วงหนักปรับลง สามร้อย บาท แต่ราคาทองวันนี้ แปด มิถุนายน ปรับขึ้น ห้าสิบ บาท เมื่อเทียบกับราคาปิดเมื่อวานนี้ โดยทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในประเทศมีราคารับซื้ออยู่ที่บาทละ สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ขายออกที่ราคาบาทละ สองหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาท ตามข้อมูลล่าสุดจากเว็บไซต์ของสมาคมค้าทองคำเมื่อเวลา เก้านาฬิกายี่สิบเก้านาทีที่ผ่านมาทองรูปพรรณขณะที่ราคาทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้ออยู่ที่ราคาบาทละ สองหมื่นสี่พันหกร้อยเก้าสิบห้า บาท หกสิบสี่ สตางค์ และขายออกที่ราคา สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ส่วนราคาทองคำโลกหรือโกลด์สปอตอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ เหรียญสหรัฐต่อออนซ์ทองคำแท่ง สรุปราคาซื้อขายทองคำในประเทศไทยล่าสุดประจำวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประกาศราคาซื้อขายทองคำในประเทศไทยครั้งที่หนึ่งทองแท่งรับซื้อบาทละ สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ขายออกบาทละ สองหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ สองหมื่นสี่พันหกร้อยเก้าสิบห้า บาท หกสิบสี่ สตางค์ ขายออกบาทละ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท วันนี้ราคาทองขึ้น ห้าสิบ บาท ใครอยากเก้อขายไปที่ร้านทองกันได้เลยจ้าขอบคุณสมาคมค้าทองคำ